สวัสดีเจ้า พี่น้องชาวเจียงใหม่และนักท่องเที่ยวที่เคารพรักทุกท่านนะเจ้า ปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัดประเพณีปีใหม่เมือง ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสองพรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งอยู่บริเวณติดกับคันคลองชลประทานนะเจ้า จัดในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้า และภายในงานก็มีกิจกรรมอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่เมืองของเฮานะเจ้า และการประกวดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นประกวดลาบ ประกวดส้มตำ ประกวดกลองต่างๆนะเจ้า แล้วก็มีนิทรรศการเพื่อความรู้ในส่วนของงานปีใหม่เมืองนะเจ้า และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของงานปีใหม่เมืองขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นในธีมที่เรากำหนดขึ้นมาก็คือธีมกาดหลวงในอดีตนะเจ้า เราจะมีข่วงวัฒนธรรมที่เป็นบรรยากาศของกาดหลวงในอดีต และก็มีถนนสายวัฒนธรรมนะเจ้า ที่มีบรรยากาศเหมือนกาดหลวงในอดีต มีพ่อค้าแม่ค้านะเจ้ามาขายครัวประเภทโอท็อปกัน ประมาณ เจ็ดสิบ บูธนะเจ้า มีการมั่วครัวหอม มีศิลปินล้านนา มีผามซอนะเจ้ามากมาย แต่ที่สำคัญก็คือภายในสวนนั้นมีบรรยากาศที่สวยงามอยู่แล้ว และเป็นสถานที่โล่งนะเจ้า และมีการตกแต่งดอกไม้อย่างสวยงาม มีกิจกรรมในการประกวดกล้วยไม้ป่าหลากหลายชนิดนะเจ้า ซึ่งท่านมาดูมาชมมากอยมาถ่ายรูปกันได้ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้ที่เป็นเอื้องผึ้งนะเจ้า จะเป็นเอื้องสายสปาเอื้องที่อยู่ในนี้หมดเลยนะเจ้า และที่สำคัญก็คือมีการให้ความรู้ในพืชเศรษฐกิจใหม่ก็คือกัญชานะเจ้า โดยทางงานอบจ.เองได้มีการฝึกอบรมหรือจัดอบรมเพื่อความรู้สองวันเต็ม ก็คือวันที่ สิบหก และวันที่ สิบเจ็ด และมีนิทรรศการในการที่จะให้ความรู้ในเรื่องของกัญชา ตั้งแต่ประโยชน์ที่ใช้กับสุขภาพของเรา แล้วก็ประโยชน์ที่ได้จากเกิดจากรายได้หรือว่าทางเศรษฐกิจนี่นะเจ้า ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน บ่ว่าเป็นคนเจียงใหม่หรือคนต่างจังหวัดหรือชาวต่างประเทศนะเจ้า มาแอ่วกันนะเจ้า งานปีใหม่เมืองขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ โดยท่านวิชัย เลิศพงศ์วิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า ขอเชิญชวนเพื่อมาแอ่วกันในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะเจ้า เดือนเมษายนนี้ตั้งแต่เวลา สิบโมงจนถึง สองทุ่มเจ้า ขอบคุณเจ้า